สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะร้าน พี พี Solution อำนาจเจริญนะคะ ก็ได้ออเดอร์ของ Hoymiles มานะคะ ก็คือน้องเป็น microinverter นะคะ ซึ่งในส่วนที่ลูกค้าจะได้รับนะคะ ก็คือมีคู่มือการติดตั้งนะคะ แล้วก็จะเป็นของใบกำกับภาษีค่ะ ลูกค้าสั่งนะคะ มีตัวของ microinverter ของ Hoymiles แล้วก็เป็นตัวหัว connector ของ Hoymiles นะคะ งั้นเดี๋ยวเราขอตัวไปแพ็คของก่อนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ เอ๊ะ ลืมอะไรวะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจสินค้า Hoymiles นะคะ สามารถ add ไลน์มาได้ที่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้ง add ไลน์ไว้ให้นะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ ไปจริงๆแล้ว บ๊ายบาย